คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพฤษภกันบ้างนะครับทุกคน ชาวพฤษภในช่วงเดือนกันยายนนะ อันนี้พี่ตี๋จะ พยากรณ์ล่วงหน้าเลยเนาะเพื่อเป็นแนวทางการใช้ชีวิตเนาะ ในเดือนกันยายนนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดาวมฤตยูนะเดี๋ยวจะว่ากัน ถึงดาวใหญ่ก่อนนะครับ ดาวใหญ่ที่เขาอยู่กันนานๆนะครับจะเป็นการพยากรณ์เป็นภาพรวมในปีนี้เลย ดาวมฤตยูในเรือนตัวเองเนี่ยกลุ่มลัคนาเนี่ย จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ได้นะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต อะไรที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำก็มีโอกาสที่จะได้ลองทำดู นะช่วงนี้อาจจะมีเซนส์มี ลางสังหรณ์มีจิตสัมผัสอะไรแปลกๆอาจจะเห็นอะไรแปลกๆก็ได้มีไอเดียแปลกๆก็ได้นะ ในช่วงที่ดาวอยู่ตรงนี้นะครับ อยากคิดอยากทำอะไรก็ลองทำดูเพียงแต่ว่าอะไรที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลที่ดีๆนะครับอย่าไปทำด้วยความไม่รู้อย่าไปทำเพราะว่าเขาว่าดีนะทำอะไรต้องให้มั่นใจแล้วก็ลงมือทำนะครับ ชีวิตมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์มาจากภพเรือนสุภะไปอยู่กัมมะนะการงานมีความเติบโตมากขึ้น ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ดูแลมากขึ้นหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ชาวพฤษภให้ความเคารพดูแลนะในช่วงนี้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการงานเต็มๆเลยนะครับ ขอพรอะไรไว้บูชาอะไรไว้นะดูแลท่านที่ดีๆท่านจะช่วยดูแลปกป้องคุ้มครองแล้วก็ช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับงานของชาวพฤษภนะครับ ดาวราหูนะครับไปอยู่ในภพเรือนลาภะการงานค่อนข้างมีการเติบโตลื่นไหล นะในช่วงนี้การงานสบายๆนะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็พฤหัสมาอยู่ร่วมกับลัคนาเนี่ย ก็ถือว่าดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานโชคลาภความสำเร็จมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวพฤษภในปีนี้แน่นอนนะครับและเกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิดคาดฝันด้วยเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนาะ เพียงแต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาไม่ได้เป็น เขามาจาก มรณะด้วย มรณะนี่คือเจ็บป่วยนะเจ็บป่วยหรือแม้เกณฑ์การเดินทางไกลนะครับ ก็ ชาวพฤษภนะถ้าเกิดมีโอกาสไปต่างจังหวัดนะก็ไปทำบุญไกลๆก็ได้ ไปทำบุญไป ปล่อยปลาไปทำบุญบริจาคเลือดก็ได้นะ บริจาคโลงศพก็ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะเพราะว่าดาวพฤหัสเขามาจากมรณะ ป้องกัน เกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์การเจ็บป่วยเราก็ป่วยไปก่อนนะบริจาคเลือดไปก่อน เสียเลือดไปก่อน เดินทางไกลไปก่อนอะไรประมาณนี้นะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมประจำปีของชาวพฤษภนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างครับทุกคนดาวเดือน ดาวประจำตัวของชาวพฤษภเลยก็คือดาวศุกร์นะดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ในภพเรือนปุตตะก็มีใครมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมีความรู้สึกอยากกลับไปเป็นเด็กมากขึ้น ในช่วงนี้นะชาวพฤษภนะมีความแบบอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะ ในเรื่องของการเงิน ของชาวพฤษภนะดาวการเงินน่ะมาอยู่ในราศีสิงห์ตรงนี้เป็นทั้งมหาจักรแล้วก็เป็นทั้งราชาโชคด้วยมีความเข้มแข็งนะในช่วงนี้ ชาวพฤษภการเงิน น่าจะสบายใจได้นะ มีความเข้มแข็งมีความมั่นคงมากขึ้น ร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาก็เป็นเกษตรอยู่นะก็เรื่องของรถบ้านที่ดินครอบครัวนะครับการศึกษาการเรียนรู้ก็มีความมั่นคงมากขึ้น นะครับ แล้วก็ดาวพุธอีกภพหนึ่งนะก็มาจากปุตตะ นะปุตตะมาอยู่พันธุก็ คือบางทีมั่นคงอยู่แล้วอ่ะก็อยากทำให้มันดีขึ้นนะบางคนอาจจะไป ตกแต่งรถตกแต่งบ้านต่อเติมนู่นนี่นั่นนะ หรือไม่ก็ไปเรียนอะไรมากขึ้นไปเรียนเสริมพัฒนาความรู้ให้มากขึ้นเพื่อเป็นการต่อยอดให้กับตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นได้นะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเสียตังค์แต่ว่าเสียตังค์ไปเพราะเหมือนกับทำให้มันดูดีขึ้นทำให้มันสวยงามขึ้นมากกว่า นะ เรื่องของการงานพี่ตี๋พูดไปแล้วนะการงานของชาวพฤษภนะดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนราคะการงานค่อนข้างลื่นไหลสบายๆนะครับ มาดูความรักกันบ้างความรักของชาวพฤษภก็คือดาวอังคารนะณตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ในภพเรือนการเงิน อาจจะมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของความรักนะคนรักอาจจะ มีเรื่องให้เราต้องใช้จ่ายเงิน นะ ดาวอังคารอีกภพหนึ่งนี่ก็มาจากบินาศนะในช่วงนี้ดาวอังคารมาอยู่ในภพเรือนการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่าย นะส่วนจะใช้จ่ายไปกับอะไรเนี่ย ก็เกี่ยวกับความรักก็ได้ปัตตานีนี่ก็เป็นเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นเราก็ต้องมีการใช้จ่ายเงินมากขึ้นเพื่อเป็นการลงทุนในสิ่งที่เรา ให้ความสำคัญให้ความสนใจ ในเรื่องนั้นๆนะ ก็แสดงว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยชาวพฤษภพี่ตี๋มองนะมันก็ยังไปได้อยู่สบายๆนะก็ไอ้เรื่องใช้จ่ายเงินมันก็ต้องมีอยู่นะก็ใช้จ่ายไปกับ คนรักคู่ครองใช้จ่ายไปกับ การปรับเปลี่ยน ปรับปรุงเรื่องรถเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยครอบครัวให้ดูดีแล้วก็รวมถึงความรู้อาจจะใช้จ่ายไปกับความรู้ การลงคอร์สเรียนอะไรต่างๆที่ให้มีความรู้มากขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองมากขึ้น นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวพฤษภในช่วงเดือนกันยายนนะก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่พี่ตี๋ดูแล้วก็โอเคนะ ค่อนข้างที่จะผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับ โอเคก็ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วก็มีความสุขกับทุกวันมีสติในทุกวันแล้วก็เราก็จะเป็นคนที่อยู่เหนือดวงนะครับสบายๆอะไรเกิดขึ้นก็รับได้หมดนะ ชีวิตก็มีขึ้นมีลงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ